สวัสดีครับ ผมลุงทุ่งแห่งช่องทุ่งพุทรา ช่องที่นำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา ในด้านขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม การดำรงชีพ การประกอบอาชีพ การทำมาหากิน อัตลักษณ์ของความเป็นโคราช โดยเฉพาะภาษาโคราช ช่องนี้เป็นช่องที่ใช้ภาษาโคราชในการดำเนินรายการตลอดรายการ สำหรับวันนี้ครับคลิปนี้ ลุงทุ่งกะจิพาไปเที่ยวในตัวเมืองพิมายครับ ก็พอดีมีโอกาสที่ไปธุระในเมือง ช่วงนี้ทีมงานก็ แต่กระจัดกระจายไม่ค่อยมีงานทำครับ <laughs> แต่ละคน แล้วไรแล้วไรแล้วหน้าแล้วครับ ก็มีงานแตกต่างกันไป พอถึงยามไรยามหน้าก็จิกลับมาบ้านมาทำไรทำนาเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ก็กำลังหลุนเลย ก็มาเริ่มต้นการเดินทางอยู่ตรงนี้ครับ ที่เห็นอยู่นี่คือหนองเรือครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นสวนสุขภาพ เหมือนกับเป็นที่ออกกำลังกายของชาวตำบลรังกาใหญ่ครับ ชาวบ้านรังกา เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ครับ ก็เป็นทางลัดจากบ้านรังกาไป พิมายครับ เป็นทางผาถงไป ก็เดินทางมา ผาถงมาครับ มาถึงตัวพิมายครับ ก็มาชมบรรยากาศในเมืองครับ ตรงนี้เป็นถนนสายหนึ่งเป็นถนนสุริยาอุทัย เป็นถนนที่อยู่นอกๆอยู่ริมๆขอบเมืองแหละครับ นะ ที่เห็นอยู่ด้านขวามือก็คือโรงเรียนสุริยาอุทัย ถนนสายนี้ เดิมทีก็อยู่หลังตลาดสดครับ เป็นตลาดสดของอำเภอพิมาย แต่ว่าตอนนี้ตลาดสดตรงนี้เขายุบไปแล้ว เนื่องจากมันแคบเนาะ เขาก็รื้อตัวตลาดออกไปอยู่ข้างนอกครับ ตลาดสดเขาก็ย้ายไปอยู่ที่เขาเรียกว่าพิมายเมืองใหม่เพื่อขยายพื้นที่เมืองตรงนี้มันคับมันแคบ ประชาชนก็มากขึ้น เนี่ยครับ เป็นถนนสายหลังธกสล่ะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีตลาดแล้วตรงนี้ก็กลายเป็นโรงอาหารไปแล้ว มาด้านข้าง นะครับ เลี้ยวเข้ามานิดนึงกลับมาตรงนาแถวๆ เขาเรียกว่าลานอเนกประสงค์ครับถ้าสมัยแต่ก่อนก็จะเรียกว่าสโมสร ตรงนี้จะเรียกว่านาสโมสรครับก็จะเป็นลานกว้าง เหมือนกับเป็น จัตุรัสกลางเมืองเอาไว้จัดกิจกรรมของประชาชน ที่เป็นกิจกรรมสาธารณะ ครับก็เป็นลานกว้างเลยครับที่เห็นอยู่นั่นก็จะเป็นหอนาฬิกาครับ นี่ครับมีลานกว้าง ก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันครับว่ามีอะไรทั้งนั้น ดูข้างๆก็จะมีร่มไม้ ค่อนข้างร่มรื่นครับ นี่เป็นถนนสาย หนาลานครับ หนาลานจัตุรัสกลางเมืองเนี่ย เหมือนเป็นถนนสายเศรษฐกิจเลยก็ว่าได้ครับเนื่องจากมีธนาคารอยู่หลายแห่ง นับอยู่นี่มีอยู่ประมาณเท่าไหร่ละ 4-5 ธนาคารครับอยู่ตรงถนนสายนี่บริเวณใกล้เคียง เนื่องจากมันอยู่ใกล้กับ เขาเรียกว่าตลาดไนท์บาซาร์ครับ ถนนสายเมื่อกี้ก่อนที่มาตรงนี้มันเป็นถนนสายที่ มีตลาดไนท์บาซาร์ตลาดค่ำ ที่ผู้คนชาวอำเภอพิมายก็จะมาจับจ่ายซื้อข้าวซื้อของซื้อกับข้าวกับน้ำ ในตอนค่ำ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นลานอเนกประสงค์ครับ ก็จะมีเวทีไว้สำหรับจัดกิจกรรม ข้างหลังเวทีข้างหลังลานเนินดินตรงนี้ ก็จะเป็นกองดินขนาดใหญ่เขาเรียกว่าเมรุทัด นู้นครับก็จะเป็นกว้างไปนู้นหันหน้าไปทางทิศ เหนือ นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นลานจอดรถ ก็มีตึกรามนี่ครับ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นเนินดินเดี๋ยวจะ ก็มีเคยขึ้นสักทีครับลุงทุ่งกับเกินนี่แหละแต่ว่ามีเคยขึ้นเมรุพรหมทัตสักทีมันเป็นยังไงเดี๋ยว วันนี้จะลองขึ้นดูจะขึ้นไหวไหมเนี่ย ครับ เป็นกองดินขนาดใหญ่และมีอิฐตั้งอยู่ข้างบน นะครับตรงหน้าลานนี่ก็จะมีหอนาฬิกาอยู่กลางเมืองครับ ตรงลานจอดรถตรงลานเพลิน ลานจัตุรัสกลางเมือง นะครับ มีหอนาฬิกาใหญ่อยู่อันนึง นาฬิกาเดินตรงไม่ดูนี่ ก็เขามาดู ในบริเวณข้างในครับ ในลานเพลินตรงนี้ครับ โอ้มองเห็นบันไดขึ้นไปบนเนินดินครับบนเมรุพรหมทัต ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็ยังไม่เคยขึ้นจีลองขึ้นวันนี้แหละครับ มันเป็นยังไงถ้าขึ้นไปแล้วจะได้ดูวิว ทิวทัศน์ของเมืองพิมายครับ คือสูงอยู่ครับหลายคันอยู่ ถ้าคนอื่นก็ไม่รู้เขาให้ขึ้นไหมแต่ว่ามีเห็นมีไม้กัน แต่ก่อนมีช่วงหนึ่งเขามีให้ขึ้น เข้าใจว่าเป็นอยู่ในช่วงปรับปรุงเนื่องจากเป็นโบราณสถานครับ ก็ แต่ไหนแต่ไรลุงทุ่งก็เข้าใจว่าเป็นเมรุที่ใช้เผาศพของกษัตริย์เป็นอะไรแต่พอไปอ่านประวัติแล้วเขาว่า เป็นเนินที่ ก่อสร้างขึ้นมาถมดินขึ้นมาเพื่อสร้างเป็นเจดีย์ครับ ที่เห็นอยู่นั่นคือเจดีย์ครับ นี่ครับเขาก็จะมีเขียนเป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นในสมัยปลายของกรุงศรีอยุธยาครับ มันก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ก็ลองขึ้นไปดูครับ โอ้บันไดสูง นี่ครับ เป็นบันได โอ้ หินศิลาแลงครับ ก็เดินง่ายอยู่ครับ ค่อยๆ เดิน พอเดินขึ้นมาข้างบนแล้วก็มองยอดลง โอ้ ก็ดูทิวทัศน์ก็ใช้ได้ครับ สวยงาม สวยงาม นี่ยังขึ้นไม่สุดครับ ขึ้นได้อีกนิดนึง พอขึ้นมาทางบนแล้วก็มองดูถนนสายเศรษฐกิจครับ มองลงไปข้างล่าง แต่มันมีสูงเกินกว่าหลังคาตึกหลังคาบ้านเนาะ ก็เอาพอได้เห็นครับ เห็นบ่อนสูงๆ จากมุมสูงของเมืองพิมาย แล้วก็ยอดข้างบนนี่จักมีแน่ใจว่าขึ้นได้ไหม โอ้ อยากจีลองปีนขึ้นไปดูจักมันขึ้นทางไหน เดี๋ยวเดินรอบดูก่อน โอ้ ก็มีหญ้าขึ้นเขียวครึ้มก็สวยงามครับ โอ้ บรรยากาศดี ก็เดินขึ้นมาเห็นก่อน โอ้ มาทางหลังก็ยังไม่เห็นทางขึ้นเลยครับ มันเป็นเจดีย์ก็คงจะขึ้นไม่ได้ละครับ ค่อยๆ เดินอ้อมไป ก็ก่อจากอิฐเหมือนอิฐแดงครับ อิฐแดงสมัยอยุธยาตอนปลาย กับเจดีย์ส่วนใหญ่ในอยุธยาก็จีก่ออย่างนี้แหละ เอา เดินรอบแล้วครับ สรุปว่าไม่มีทางขึ้น ขึ้นไม่ได้ <laughs> ขึ้นมาได้เท่านี้ครับ ก็คงเป็นเจดีย์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ก็ขึ้นไปบนยอดก็ แต่ว่าก็มันไม่อยู่ในสภาพที่จะขึ้นต่อไปได้นะครับ ครับ ก็ลงมาแล้วครับ ลงมาข้างล่าง แล้วก็ถ่ายขึ้นไป โอ้ สำหรับตอนนี้ลุงทุ่งกับทีมงานก็ต้องขอลาไปแล้ว เอาไว้พบกันตอนหน้า ก็ฝากกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ในการถ่ายทำนำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา มานำเสนอต่อท่านผู้ชมกันต่อไป พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ